สวัสดีค่ะพี่ๆทุกคนวันนี้นะคะแอดมินพาทุกคนมาอยู่ที่โครงการ The Base Height พิกัดสามกองค่ะ ห้องสวยๆห้องนี้นะคะอยู่ที่ชั้น 5 เป็นวิวภูเขาหน้าโครงการค่ะทุกคนขนาดพื้นที่ของห้อง 34 ตารางเมตรจะตกแต่งได้สวยแค่ไหนเดี๋ยวเราไปชมกันค่ะ มากันเลยค่ะพี่ๆนี่นะคะคือบรรยากาศของห้องนี้ค่ะจะบอกว่าตกแต่งได้สวยงามนะคะเฟอร์นิเจอร์ built-in เนี่ยก็คือเป็นโทนสีเดียวกันน่ารักมากๆค่ะในส่วนของโซนนี้นะคะจะเป็นโซนของห้องนั่งเล่นค่ะมีทีวีจอใหญ่ๆให้แบบนี้เลยค่ะทุกคนชั้นสำหรับใส่ของนะคะก็ เยอะมากๆเลยค่ะ ฝั่งนี้นะคะจะเป็นโซนของโซฟาค่ะ โซฟากว้างๆอย่างนี้นะคะเบาะนุ่มๆมีโคมไฟตรงนี้ด้วยนะคะและในส่วนของห้องนั่งเล่นนี้นะคะก็ยังมีแอร์ให้ด้วยค่ะ ถัดมาอีกนิดหน่อยนะคะเราก็จะเจอในส่วนของโต๊ะกินข้าวค่ะ นี่เลยค่ะ เราให้อุปกรณ์พร้อมๆอย่างนี้เลยนะคะแถมฟรีให้หมดตามที่เห็นในคลิปนี้เลยค่ะ โซนต่อไปนะคะเดี๋ยวแอดมินจะขอพามาชมในส่วนของห้องนอนกันก่อนค่ะห้องนอนนะคะมีประตูบานสไลด์อย่างนี้ค่ะเปิดเข้ามาจะพบกับเตียงนอนอย่างนี้เลยค่ะ เตียงนุ่มมากๆเลยนะคะในส่วนของโต๊ะเครื่องแป้งนะคะทุกคนก็มีชั้นวางของให้ครบครันเลยค่ะมีปลั๊กให้ด้วยนะคะถัดมาอีกหน่อยจะเจอกับ ตู้เสื้อผ้าค่ะในส่วนของตู้เสื้อผ้าเนี่ยแอดมินว่านะคะสามารถเก็บของได้หลากหลายเลยค่ะแล้วก็ยังมีกระจกสำหรับตู้เสื้อผ้าให้ด้วยค่ะ อย่างที่บอกนะคะว่าห้องนี้เนี่ยเป็นวิวภูเขาหน้าโครงการค่ะเดี๋ยวแอดมินจะให้ชมวิวของห้องนี้กันสักเล็กน้อยค่ะ โซนต่อไปนะคะเดี๋ยวแอดมินจะพาไปชมในส่วนของห้องครัวกันค่ะ มากันเลยค่ะทุกคนในส่วนของห้องครัวนะคะก็จะมีประตูเลื่อนให้ด้วยค่ะห้องครัวนะคะมาพร้อมเคาน์เตอร์สวยๆแบบนี้ค่ะบอกเลยค่ะว่าเฟอร์นิเจอร์ของห้องนี้นะคะมันเข้ากันสุดๆเลยค่ะทุกคนในส่วนของห้องครัวนะคะ มีตู้เย็นให้ค่ะและยังมีไมโครเวฟให้อีกด้วยเตาไฟฟ้าและเครื่องดูดควันเนี่ยก็มาพร้อมเลยค่ะ นี่ค่ะทุกคนลิ้นชักอะไรเนี่ยก็คือครบเลยนะคะ มีช่องสำหรับใส่ช้อนให้ด้วยค่ะ เดี๋ยวจะพาแวะมาชมในส่วนของระเบียงกันสักนิดนึงค่ะ ห้องนี้ต้องบอกเลยว่าระเบียงเนี่ยค่อนข้างกว้างเลยนะคะทุกคนค่ะ นอกจากระเบียงจะกว้างแล้วนะคะ ก็ยังมีในส่วนของตะข่ายกันนกให้ด้วยค่ะ ถัดมาทางด้านนี้นิดหน่อยค่ะ เราก็จะเจอกับห้องน้ำค่ะทุกคน นี่เลยค่ะ ห้องน้ำนะคะ สุขภัณฑ์ครบครันเลยค่ะ ในส่วนของโซนอาบน้ำเนี่ยก็มีกระจกแยกให้นะคะสำหรับแบ่งโซนแห้งโซนเปียกค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะพี่ๆสำหรับห้องนี้นะคะ สวยขนาดนี้ไม่ได้มีทีเด็ดแค่นี้ค่ะ จะบอกว่า The Best High Condo นะคะ ยังอยู่ใกล้โรงพยาบาล มหาวิทยาลัย โรงเรียน และย่านการค้าอีกด้วยค่ะ จะบอกว่าคอนโดทำเลดีๆ แบบนี้เนี่ยไม่ได้หากันได้ง่ายๆเลยนะคะ ที่สำคัญคอนโดห้องนี้ยังราคาแค่ 2,690,000 บาทเท่านั้นค่ะ ถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจก็รีบทักแอดมินมาได้เลยนะคะ และสำหรับคลิปหน้า แอดมินจะพาไปเปิดห้องไหนหรือบ้านหลังไหน ก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ